สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่กระแสข่าวดัง หมวดอ๋อสุดอาลัยสูญเสียปิยะบุนนาค ผู้เปรียบเสมือนพี่ชาย หมวดอ๋อโพสต์อาลัยปิยะบุนนาค หนึ่งในนักแสดง สองสี่เก้าเก้า อันธพาลครองเมือง ผู้เปรียบเสมือนพี่ชายที่รักและเคารพ นับว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าของวงการบันเทิงกับการสูญเสียปิยะบุนนาค หนึ่งในนักแสดงหนังดัง สองสี่เก้าเก้า อันธพาลครองเมือง พศ สองห้าสี่ศูนย์ และบางกอกแดนเจอรัส เพชฌฆาตเงียบอันตราย พศ สองห้าสี่สอง โดยทางหมวดอ๋อ หรือสารวัตรอ๋อ พตท.รณกร รัตนพร ได้โพสต์ข้อความแสดงความอาลัยต่อการจากไปของปิยะบุนนาค ผู้ซึ่งเปรียบเสมือนพี่ชายเอาไว้ว่า เจอกันครั้งสุดท้ายเรากอดให้กำลังใจกันวันนี้พี่เดินทางไกลแล้วนะ เพื่อนพี่น้องญาติทุกคนที่รักที่ได้จากเราไป มันเป็นสัญญาณเตือนให้เรารู้ว่าความตายนั้นอยู่ใกล้เราแค่นิดเดียว ชีวิตเรามีเวลาจำกัดอย่าเสียเวลาเกลียดใครโกรธใคร รักคนที่รักเราให้มาก ทำความดีให้มากที่สุดก่อนที่เราจะไม่ได้มีโอกาสนั้น พระพุทธเจ้าท่านบอกไว้ว่าให้สำนึกถึงความตายอยู่เสมอ เพราะว่าชีวิตมีเวลาจำกัด เช่นเรารู้ว่าอีกหนึ่งวันเราต้องตาย เราจะทิ้งทุกอย่างที่ไม่สำคัญไปเลย เพราะเวลาที่เหลือจะเป็นเวลาที่เราใช้มันให้คุ้มค่ามากที่สุด ถ้าเรามีสตินึกถึงความตาย เราจะไม่ประมาท เราจะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับตนเองและผู้อื่น เราจะไม่มีเวลาแม้กระทั่งโกรธคนที่เป็นศัตรูเรา ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าได้ตรัสถามพระอานนท์ว่า อานนท์ เธอระลึกถึงความตายวันละกี่ครั้ง พระอานนท์ตอบทันทีว่า วันละเจ็ดครั้ง พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า ยังห่างมากอานนท์ เราตถาคตระลึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก เพราะในที่สุดทุกคนมาตัวเปล่า ตอนไปก็ไปตัวเปล่า เหมือนกับตอนมา ขออุทิศผลบุญจากการให้ธรรมะเป็นทาน ซึ่งเป็นบุญอันสูงสุดกับพี่เป็ด พี่ชายสุดที่รักบนโลกมนุษย์ ไม่ว่าจะน้ำ ใต้น้ำ โดดร่มบนฟ้า รบบนดิน หรือโลกภาพยนตร์ พี่ก็ไปมาหมดแล้ว เหลือแต่สวรรค์ละที่กำลังจะไป แฮชแท็ก พลตรอกทวาย แห่ง สองสี่เก้าเก้า อันธพาลครองเมืองปิยะบุนนาค อาร์ ไอ พี ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ ขอบคุณทีนิวค่ะ